ก็วันนี้นะเดี๋ยวผมพามาดูนะถ้าใครกลัวพวก ระบบพวกถุงลมเนาะสำหรับรถญี่ปุ่นพวกเนี้ยเขาจะค่อนข้างนิยมกันนะที่เขาจะใช้เป็นถุงลมกันค่อนข้างเยอะนะส่วนมากจะเป็นถุงลมทางด้านหลังซะมากกว่าเนาะแล้วก็ทางด้านหน้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นแหนบซะส่วนใหญ่นะแล้วก็ในบางรุ่นก็ด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะมาเป็นถุงลมเหมือนกันแต่เดี๋ยววันนี้หากใครกังวลอย่างที่ผมบอกไปคือกังวลถุงลมเนาะเดี๋ยวพามาดูคันนี้กันดีกว่านะที่เป็นแท่นแหนบทั้งหมดเลย มาครับวันนี้มาเจอกับเฮียงเจริญยนต์จำกัดนครปฐมครับผมวันนี้อ่ามาดูคันนี้มาเป็น แท่นแหนบทั้งหมดเนาะแล้วก็มาเป็น Hino เอ เจ็ดร้อย อีกแล้วนะครับก็ส่วนใหญ่ที่ผมขายก็จะเป็น Hino เอ เจ็ดร้อย ซะเยอะนะแล้วก็จะเป็นพวกมี Isuzu บ้างนะจะเป็น Isuzu ตัวไฟตั้งแล้วก็หรือเป็น New Giga ก็มีตัว New Profia ผมก็มีนะอ่า อันนี้มาให้ดูตัวช่วงล่างที่มาเป็นแหนบเรียบร้อยก่อนนี่ มาเป็นแหนบทั้งหมด นี่ช่วงล่างมาเป็นแหนบด้านหน้านะครับตัวนี้ผมเลื่อนช่วงหมดละ ต่อกระบะได้อยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตรนะถ้าใครต้องการต่อกระบะนี่ครับ ตัวแท่นแหนบพาวโบกี้เขาจะมาเป็น แหนบแบบนี้เลยนะแล้วก็ตัวลูกหมากด้านบนเนี่ย ก็ถ้าเป็นแท่นแหนบอยู่แล้วเนี่ยเขาจะเป็นลูกหมากแบบ เป็นตรงๆอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นถุงลมเนี่ยเขาจะเป็นลูกหมากที่เป็นตัว V เนาะก็จะยึดไปอย่างนี้เอานะอ่า แล้วก็อันเนี้ยผมเผื่อตัวคัสซีไว้ให้ยาวมากกว่าปกติเนาะเผื่อเราไปต่อกระบะเลยเนี่ยมันก็แค่ตัดออกแค่นั้นเองนะ มียางดีไหมนี่ยางเส้นนี้นิดหน่อยแต่ก็ยังพอใช้ได้มีกินยางนิดๆก็มีไม่กี่เส้นนะก็สองสามเส้นน่าจะโอเคอยู่อ่าแล้วก็ อันนี้ด้านหลังยังไม่ได้ทำความสะอาดเนาะก็อาจจะเปื้อนๆนิดนึงอ่าตัวเครื่องมาเป็นเครื่อง อี สิบสาม ซี นะครับส่วนใหญ่เนี่ยในตัวของ สิบสอง ล้อที่เป็นแท่นเตี้ยนะครับเขาจะมาเป็นเครื่อง อี สิบสาม ซี ซะค่อนข้างที่จะเยอะเลยมีส่วนน้อยนะที่จะมาเป็นเครื่อง เอ โอ เก้าสี่ นะ อ่าแล้วก็คันนี้มาเป็นเกียร์ธรรมดาอย่างที่ที่แบบปกติเนาะส่วนใหญ่ก็คันที่ผมจะทำเป็นแหนบเนี่ยก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาซะส่วนใหญ่อ่ะมีน้อยคันที่ผมจะเอาตัวรถที่เป็นออโต้เนี่ยมาทำเป็นแท่นแหนบนะ อันเนี้ยให้ดูตัวหัว จะดูแบบสีจะค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่เพราะอะไรเนาะอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูกันเนี่ยเขาอะจากญี่ปุ่นเลยนะเนี่ยเขาพ่น เห็นไหมครับเนี่ยเขาพ่นสีพ่นสีสเปรย์เลยไหม เนี่ยเขาพ่นทับเลยนะเนี่ย เขาพ่นทับเลยจริงๆคำนี้จะเป็นตัวสีน้ำเงินนะเป็นแอร์ลูปเป็นโครเมียมเนี่ยเขาพ่นสีทับเลยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เนี่ย ธรรมดาสีเขาอะ เนี่ยมาเป็นสีนี้เนี่ยสีขาวปกติ เนี่ยตามขอบตามมุมเนี่ยครับเราดูรู้เลยว่ารถเดิมอะสีอะไร หรือเปิดแผงหน้าจริงๆก็รู้นะเนี่ยแต่เขาอะเลือกที่จะ พ่นสีเนี่ย เห็นปะมุมขอบเนี่ยก็ยังเป็นสีเดิมอยู่เนี่ยครับอ่ะรอโฟกัสอยู่เนี่ยแต่ตรงเนี้ยเขาเลือกที่จะพ่นสี เนี่ยเป็นสีเทาเป็นสีบอลเนี่ยหมดเลย เนี่ยครับแต่ตรงป้ายเนี่ยเห็นปะเขาไม่ได้พ่นอ่ะ เนี่ยแต่เนี่ยเขาเหมือนแค่พ่นพ่นพ่นแบบลวกๆอ่ะพ่นแบบลวกๆเพื่อที่จะได้แบบ ให้มันเสร็จๆหรือเปล่าเนี่ย อันนี้สติกเกอร์เนี่ยเขาก็จะมีรอยแกะรอยอะไรแต่เดี๋ยวว่า ถ้าลูกค้าซื้ออ่ะผมอะทำสีให้ใหม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพื่อ ที่ผมอะยังไม่ได้ทำสีเลยอะเพราะบางทีอะครับรถอะ มันทำสีหลายรอบอะมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับการใช้งานเนาะ อ่าสีมันจะหนาขึ้นโดยใช้เหตุเนี่ย เนี่ย ผมก็ไม่รู้พ่นทำไมเออแต่จากที่เข้าใจอ่ะก็ถ้าเดาๆเอาเองอะครับผมคิดว่ามันก็น่าจะแบบว่าสีอาจจะเป็นสีบริษัทเขาแล้วเขาพ่นเพื่อไม่ให้สีบริษัทเขาว่าออกจากสู่ภายนอกเพื่ออาจจะเกิดความเสียหายต่อชื่อเสียงเขาเนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีลายอยู่ เนี่ย เห็นไม่รู้เห็นไหมเห็นเส้นๆไหมเนี่ยเนี่ยเส้นๆเนี่ยน่าจะเป็นลายสีเขาเขาเลยต้องพ่นปิดทับ เพื่อป้องกันชื่อเสียงของเขานะเวลารถเขาที่เขาขายออกมาจากญี่ปุ่นเนี่ยอ่า เนี่ยต่อมาก็เป็นภายในครับภายในก็ยูโรห้าสีดำปกติเนาะเนี่ย ตัวนี้ก็ม่านมีด้วยม่านมามีม่าน อันนี้น่าจะเป็นตัวกล้องสายกล้องเก่าเนาะอันนี้ก็เขาไม่ได้ใช้แล้วก็ถอดไว้เรียบร้อย ตัวของเก๊ะก็ครบเนี่ยผ้าหลังคาเนี่ย ค่อนข้างเปื้อนนะอันนี้อาจจะล้างเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าใครซื้อเนี่ยผมจะล้างให้อีกทีนึงให้มันสะอาดขึ้น อ่า แล้วก็ตัวปรับถุงลมไม่ได้พูดไปบางคลิปเนี่ย ธรรมดาเนี่ยจะอยู่ตรงนี้แต่คันเนี้ยผมทำไปแท่นแหนบแล้วก็สามารถเอาออกได้เลยไม่ต้องใช้ละเรียบร้อยเดี๋ยวเก๊ะเนี่ยเดี๋ยวผมหามาใส่ให้เพราะมันหายเนี่ยไม่มีมา เนาะ แล้วก็มาเป็นเกียร์ธรรมดาตรงนี้นี่ แล้วก็มีอะไรอีก บังแดดเป็นยังไงอิชุบ บังแดดก็ประมาณนี้ถ้าใครเคยเห็นยูโรสี่นะจะเห็นตรงเนี้ยไอเนี้ยไอเนี้ยตรงเนี้ยมันจะมีที่เปิดอยู่แต่ในยูโรห้าเนี่ยไม่มีละถ้าใครรู้ว่ามันใช้ทำอะไรนะฝากบอกกันหน่อยอ่า ก็นี่ตรงเนี้ย ถ้าบางทีเนี่ยเขาเขาจะ ถอดเก็บไว้เหมือนกันนะของคนญี่ปุ่นเนี่ยประมูลเนี่ยเขาถอดด้วยนะบางทีอะ เนี่ยอย่างคันเนี้ยหน้าผมน่าจะเอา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 ตัวคอมแอร์ไปซ่อมอยู่ตัวที่กดอะครับตัวแอร์เขาไปซ่อมอยู่เดี๋ยวต้องเอามาใส่ให้อีกทีหนึ่งอ่า ก็ไหนดูข้างนอกมีตัวบังลมเอ้ย ตัวอะไรกันศาสตร์ข้างเหรออ่าต้องเรียกกันศาสตร์ข้างนี่ มีกันศาสตร์ข้างมาด้วยอ่า บางทีต้องระวังนะแกะแล้วบางทีหักอยู่เหมือนกันก็โดยรวมก็ประมาณนี้ครับสำหรับคันนี้ที่เป็นแท่นแหนบนะก็ส่วนตัวถ้าถ้าใครต้องการงบที่ราคาประหยัดลงมาครับผมว่าสามารถใช้ถุงลมได้นะแต่ถ้าใครเนี่ย ค่อนข้างกังวลเนาะหรือขนของที่มีชีวิตหรือของสดหรืออะไรก็ตามที่เราไม่ต้องการให้มันเกิดปัญหาครับเนี่ยผมก็แนะนำให้ใช้เป็นแท่นแหนบไปเนาะในตัวเลือกของแท่นเตี้ยเนี่ยก็จะมีเลือกที่ทำเป็นแท่นแหนบด้วยอ่ะอย่างเงี้ยรถแบบเนี้ยก็เหมาะกับรถกระบะติดเครนรถไถลาดรถล่องต่างๆรถตู้ต่างๆที่ในที่สเปคตัวนี้อยู่ในช่วงความยาวที่ใกล้กับรถบ้านเราเลยนะแล้วก็ได้มาเป็นสิบสองล้อเลยอย่างน้อยเนี่ยเราก็กังวลเรื่องการกินยางเนี่ยน้อยลงไปเยอะละเพราะช่วงที่เขาติดตั้งมาเนี่ยเนี่ยที่เขาติดตั้งมาตรงนี้ครับมันก็ค่อนข้างที่จะ เป๊ะของห้างเขาละอย่างมากก็เช็คแค่ว่าเอ้ย มัน สลักบูทของเราเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่านะก็หรือไปตั้งศูนย์มันก็อาจจะหายได้โดยไม่ได้ยากเนาะอ่ะก็โดยรวมประมาณนี้ครับสำหรับรถคันนี้เนาะก็ยังไงถ้าใครสนใจรถญี่ปุ่นนะครับก็ติดต่อได้นะครับที่เฮียงเจริญยนต์จำกัดนครปฐมครับผม